สวัสดียามเช้านะคะ ว้าว แสงสวยมากค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้อนุ้ยออกมาเดินแต่เช้าเลยนะคะ 7 โมง 7 โมงเช้านะคะ เดินเสร็จแล้วหนูก็จะกินกาแฟเสร็จแล้วก็จะไปโบว์ลิ่งนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ เมื่อคืนนี้ XRP นะคะ ลงต่ำกว่า 3 ดอลลาร์นะคะ อันนุ้ยอะเปลี่ยนคือตั้งราคาไว้แล้วว่าจะซื้อ คือตั้งราคา limit นะคะ ว่าจะซื้อ ไอ้ตรงราคานี้แหละค่ะ แล้วทีนี้นี่แหละค่ะ ความที่เราเปลี่ยนใจนะคะ เราเปลี่ยนใจนุ้ยก็เลยซื้อตอน 3 ดอลลาร์กว่าๆนะคะ แล้วตอนนี้มันลง คือเราต้องใจเย็นนะคะ คลิปก่อนอนุ้ยบอกว่าอนุ้ยตั้งราคาไว้แล้ว แต่เราดันไปเปลี่ยนนะคะ ก็เลยอนุ้ยก็เหลือตังค์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ซื้อ แต่อนุ้ยก็ได้ซื้อXRP ประมาณได้กำไรประมาณ 250 ตัวนะคะ ก็โอเคค่ะ ถือว่าเราถ้าเราได้มากกว่านั้นก็ดี แต่ว่าถ้าเราได้เท่านี้ก็ดีนะคะ วันนี้นะคะ นุ้ยจะมาเล่าให้ฟังว่าร่างกายเรามีพลังงานนะคะ เป็นพลังงานทุกอย่างเป็นพลังงานนะคะ เราเชื่อมกันหมดทุกอย่าง แม้แต่เงินนะคะ อาหารเงิน พลังงานเงินเนี่ย 1 บาทก็เท่ากับ 100 บาท 100 บาทก็เท่ากับพลังงานก็เท่ากับ 1 ล้านบาทเช่นกันนะคะ เราลองตั้งใจนะคะ พูดว่าฉันมี 10 บาทสิมีความรู้สึกยังไงแล้วก็พูดว่าฉันมี100,000 บาทสิมีความรู้สึกยังไงนะคะ เราจะต้องให้มีความรู้สึกธรรมดา100,000 บาทกับ 100 บาท เพราะว่ามันมีค่าเท่ากันนะคะพลังงานเนี่ย พลังงานมันเท่ากัน แต่เราถูกตั้งโปรแกรมว่า100,000 บาทมันมากกว่า 100 บาท เพราะฉะนั้นเราจะต้องพูดนะคะ เราฝึกนะคะ ให้เรามีความรู้สึกเท่ากันนะคะ100,000 บาท ฉันมี100,000 บาท หรือว่าเอาลองฉันบอกตัวเองบอกว่าฉันมี10,000 บาท ฉันมี10,000 บาทนะคะ5 นาทีนะคะ อันนี้แบบท้าทายตัวเองนะคะ ฉันมี10,000 บาท เขียนก่อนก็ได้ เขียนลงในสมุดบันทึกนะคะ พูด5 นาทีตอนเช้า ตอนเย็น พูด 5 นาทีนะคะ ฉันมี 10,000 บาท ฉันมี 10,000 บาท ถ้าเราอยู่ อังกฤษก็บอกว่า ฉันมี 10,000 ปอนด์ ฉันมี 10,000 ปอนด์นะคะ เงิน แล้วแต่ประเทศไหน ฉันมี 10,000 ดอลลาร์ที่อเมริกานะคะ ฉันมี 10,000 ดอลลาร์ พูด 5 นาทีนะคะ ฉันมี 10,000 ดอลลาร์ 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 อันนี้ก็คือการตั้งโปรแกรมในสมองเราใหม่นะคะ ว่าให้เรามีคือ 1 ดอลลาร์กับ 10,000 ดอลลาร์เนี่ยมันเป็นพลังงานเดียวกันนะคะ แต่เราถูกโปรแกรมว่ามันมีมากกว่า ถ้าเราตั้งโปรแกรมว่า 10,000 ดอลลาร์เนี่ยมันธรรมดาธรรมดา เราก็จะมี 10,000 ดอลลาร์ได้ง่ายๆนะคะ เราจะดึงดูด ฉันมี 10,000 ดอลลาร์ ฉันมี 10,000 ดอลลาร์ พูด 5 นาทีนะคะ พูดตาม 5 นาทีนะคะ ฉันมี 10,000 ดอลลาร์ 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 จินตนาการฮะ เห็นตัวเลขในบัญชี 10,000 ดอลลาร์นะคะ หรือว่า 10,000 บาท ฉันมี 10,000 ดอลลาร์ ฉันมี 10,000 ดอลลาร์ หรือว่าเราจะจินตนาการว่าฉันมี 10,000 XRP อยู่ในกระเป๋าเราก็ได้นะคะ มี 10,000 ดอลลาร์ในบัญชีนะคะ จะเลือกเลขตัวไหนก็ได้ เอาที่เราแบบถ้าเกิดสมมติว่าเรายังไม่เคยปรารถนาเลย ยังไม่เคยตั้งเจตจำนงเลย เราเอาน้อยๆก่อนเพื่อที่จะให้ความเชื่อเราอะเข้ามาก่อน ให้ความเชื่อเราเข้ามาก่อนนะคะ อย่างตอนที่อนุ้ยเขียนบอกว่าฉันเก็บเงินได้ 10 บาท อะไรอย่างเงี้ย ฉันเก็บเงินได้ 10 บาท บางทีมันก็มา 10 ดอลลาร์นะคะ บางทีมันก็มา 100 บาท บางทีมันก็มา 20 ดอลลาร์ คืออนุ้ยขายของนะคะ คือมันจะมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ มันมาแบบนั้นแหละค่ะ บางทีเราก็เก็บเงินเหรียญได้ในถนนอะไรเงี้ย ตอนที่เราไปจอดรถเนี่ย เราลงรถเรามาเห็นนะคะ อนุ้ยเคยเก็บเงินได้ 100 ดอลลาร์ 20 ดอลลาร์ก็มี เคยมีนะคะ อันนี้เราก็พูดกับตัวเราเช้าเย็นนะคะ 5 นาที ฉันมี 10,000 ดอลลาร์ ฉันมี 10,000 ดอลลาร์ ฉันมี 10,000 ดอลลาร์ การที่ความเชื่อของเรานะคะจำกัด แล้วก็มีความ เพราะว่าเรามีความกลัวนะ กลัวจะไม่มีเงิน กลัวจะไม่มีกิน กลัวจะไม่มีใครรัก เพราะว่าเราถูกตั้งโปรแกรมนะคะ คือเขาสร้างความกลัวเรื่องสงคราม เขาสร้างความกลัวเรื่องเศรษฐกิจ ทีนี้เราก็สนใจแต่เรื่องภายนอก แล้วเราก็เลยกลัว แล้วมันก็เลยบล็อกจักระของเรานะคะ จักระของเราเนี่ยไปคือจุดพลังงานแต่ละจุดในร่างกายเรานะคะ ก็คือแบบในตรงเขาเรียกอะไรนะ ไอ้กระดูกสันหลังนะคะ ทีนี้นุ้ยก็ไปหามานะคะ คือการที่เราจะปลดล็อกจักระอันแรกของเรานะคะ ที่ก้นกบอะ ให้เราหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ นับ 1 ถึง 5 แล้วจินตนาการนะคะ ลมหายจากจมูกเรานะคะ จินตนาการลมหายใจขึ้นไป จะมีเส้นขึ้นไปบนหัวจากจมูกนะคะ นับ 1 ถึง 5 แล้วก็จินตนาการว่ามีเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นไปบนหัว บนหัวกระหม่อมเรา บนหัวของเราเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หายใจเข้าพร้อมๆ กันนะคะ เสร็จแล้วหายใจออกนับ 1 ถึง 7 เส้นตรงจากหัวเราลงไปในกระดูกสันหลังเราลงไปที่ก้นกบนะคะ นับ 1 ถึง 7 หายใจออกพร้อมๆ กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลองทำดูนะคะ ทำ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก จินตนาการลงไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ลองทำสัก 5 ครั้งนะคะ เสร็จแล้วบอกตัวเองนะคะ ฉันปลอดภัย บอกตัวเราเองนะคะ ฉันปลอดภัยที่จะรับ ความรัก ฉันปลอดภัยที่จะรับความอุดมสมบูรณ์ ฉันปลอดภัยที่จะรับนะคะ ความสุข ฉันปลอดภัยที่จะรับสุขภาพดี ทำแบบนี้นะคะ แล้วคือแบบการที่เราปลดล็อกจักระ จักระตรงก้นกบเนี่ย ก็คือจักระอันแรกนะคะ เรียกว่า รูทจักระ จะทำให้เราสุขภาพดี เราพลังงานมัน flow อ่ะ มันไหล flow ตอน ถ้าเราไม่มีความกลัวแล้วเราก็จะรับได้ทุกอย่างนะคะ คือรูทจักระ อันนี้มันอันแรกเลยที่เขาต้องการให้เราบล็อกตัวเราเองนะคะ ถ้าเราสะสมความกลัวเยอะๆเยอะๆ เราก็จะกลัวขาดแคลนอาหาร กลัวขาดแคลนเงิน ขาดแคลนเรื่องสุขภาพ ก็คือสุขภาพไม่ดี อันนี้สองอย่างนี้เนี่ย ตอนนี้ก็อนุกำลังฝึกนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ 8 อนุรู้สึกว่าพลังงานมันเข้ามา เพราะเขาต้องการร่างกายเรา วิญญาณของเรานะคะ ต้องการให้ร่างกายของเราเนี่ย เปิดไหล flow รับพลังงานที่คล่องแคล่วนะคะ ที่คล่อง ถ้าไม่คล่องเนี่ย แสดงว่าเรายังติดขัดอยู่ เราถูกบล็อกอยู่นะคะ นี่คือการปลดล็อกนะคะ โอเคค่ะ ขอทุกคนทำสองอย่างนี้นะคะ ก็คือ ฉันมี 10,000 ฉันมีเงิน 10,000 ดอลลาร์ ฉันมีเงิน 10,000 ดอลลาร์แล้ว บอกว่าฉันมีแล้วนะคะ บอกเจาะจงไปเลย จะจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ที่เรามีความพอใจอ่ะ คือมีความพอใจ ถ้าเราเชื่อว่าเรามีแล้วเราก็จะมีนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็เราก็หายใจ แล้วก็นับ 1 ถึง 5 หายใจเข้า นับ 1 ถึง 5 พร้อมๆกัน ในใจนะคะ นับ 1 ถึง 5 พร้อมๆกัน จะนั่งจะนอนก็ได้ นั่งตัวตรงนะคะ หรือนอนตัวตรงได้นะคะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยมันไหลเวียนเข้าที่กระดูกสันหลังเรานะคะ ให้ตัวตรงนะคะ เขาถึงนั่งตัวตรงเลยค่ะ เวลาทำสมาธินะคะ พลังงานจะเข้าไปงั้น โอเคค่ะ นุ้ยมาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ